Hello, my name is Mind K. Shout out to Thailand B B X.
สวัสดีครับ ผมนายดอท Shout out to Thailand Beatboxer.
Shout out to Thailand B B X.
Shout out to Thailand Beatboxer.
Shout out Thailand Beatboxer. Fire.
My motherfucker.
Thailand Beatboxer.
โอเคผมก็อยู่กับช่อง Mind K Channel อีกรอบหนึ่งซึ่งวันนี้ผมจะมาประกาศเรื่องการแข่งขันใน Discord ออนไลน์นะครับผมซึ่งจะคัดคนเข้ารอบในวันที่ สิบห้า นี้นะครับผมก็จะเข้ารอบแค่ แปด คนนะครับ ก็วิธีการสมัครก็คืออันดับแรกเลยให้เราอัดคลิปพูดชื่อ เอ เค เอ ของตัวเองนะครับผมก็คืออย่างชื่อ Mind K ใช่ไหม Hello my name is Mind K แล้วก็พูดว่า shout out to Thailand Beatboxer นะครับผมหรือ Thailand BBX แล้วก็ให้เล่น skill ของตัวเองประมาณ หนึ่ง นาทีครึ่งนะครับ อย่างต่ำคือ skill ของตัวเอง หนึ่ง นาทีครึ่งนะครับ ห้ามก๊อปคนอื่นนะ ไม่มีไม่มีแบบ so we are going under ไม่เอาแบบนี้นะครับผมก็คืออยากให้เล่นสไตล์ตัวเองนะครับ แล้วก็ ให้อัดคลิปแล้วก็ส่งมาที่เฟซผมนะครับผมเฟซที่ชื่อว่าแชมป์แชมป์นะครับเฟซส่วนตัวผม ก็ขอคุณภาพเรื่องภาพวิดีโอคือตั้งกล้องไม่ต้องมืดจำไม่จำเป็นต้องมืดมากคือตั้งกล้องโทรศัพท์ได้เลย แล้วก็เรื่องเสียงขอไม่มีเสียงรบกวนนะครับผมประกาศคนที่เข้ารอบ แปด คนนะครับผมที่จะได้ไปแข่งขันต่อใน Discord ออนไลน์นะครับผมก็จะมีแค่ แปด คน แล้วก็จะประกาศวันที่ สิบห้า แล้วก็ส่วนรางวัลที่คนที่ชนะที่ หนึ่ง กับที่ สอง นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือจะได้ยศใน Discord ของ Mind K นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะชวนเข้ากลุ่มเฟซนะครับผมกลุ่มคือคือกลุ่ม Messenger นะครับเพื่อเอาไว้พัฒนา skill ต่ออะไรต่อนะครับผมแล้วก็เผื่ออยากจะออกช่องอยากมา collab กับผมอยากจะแบบโชว์ skill อะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะได้เข้ากลุ่มมาปรึกษาผมได้ครับส่วนตัวนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมก็อัดวิดีโอส่งมาให้ผมก็คือจะรับตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันที่ สิบห้า นะครับวันที่ สิบห้า จะประกาศผลว่าใครได้เข้ารอบ แล้วก็วันที่ สิบหก ก็จะมีตารางให้ว่าใครต้องเจอใครบ้างนะครับผมอัดคลิปวิดีโอพูด เอ เค เอ ตัวเอง แล้วก็พูด shout out to Thailand BBX แล้วก็ส่งคลิปมาให้ผมนะครับผมเล่นสไตล์ตัวเอง อย่างต่ำอย่างน้อยก็คือ หนึ่งนาทีครึ่งนะครับผมแล้วก็ไม่ก๊อปสไตล์คนอื่น แล้วก็ขอเรื่องภาพวิดีโอที่แบบว่าไม่แบบดูยากเกินไปนะครับผมก็คือตั้งกล้องไว้นะครับผมแล้วก็เรื่องเสียงขอให้แบบชัดด้วยไม่มีเสียงพัดลมเสียงอะไรเป่าแบบอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าเผื่อเวลาเข้ารอบแล้วจะ shout out to Thailand BBX เนี่ยไปลงใน YouTube ให้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ก็จะมาพูดประมาณนี้นะครับผมโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย นะครับผม
Thailand Beatboxer.